พยายามจะคุยด้วยนะ แต่มันอ่านไม่ทันจริงๆอ่ะ
อันไหนเหมาะกับอายุสี่สิบคะมีเมนบอก
พี่สี่สิบสี่ค่ะ เชื่อพี่เหอะว่าพี่ใช้ทุกอัน
เออ
ผิวเด็กอะไรที่เขียนว่าเด็กฉ่ำเงาฟูใส พี่ใช้หมดเลยค่ะ เพราะพี่สี่สิบสี่โอเคไหมคะ พี่เจนหล่อมากใช่ พี่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าพี่หล่อ
พี่เจนเออ พี่เจนที่เล่นเป็นใจเริงใช่ไหมคะ
ถ้าพี่ถอด เล่น พี่เล่นเป็นใจเริง เล่นในไหน ตัวจริงพี่เป็นมุตตา น้องอย่ามาใจเริงกับพี่สิตอนเนี้ย
เออ
เออ
เช็ดน้ำตาหน่อย
เดี๋ยวมาบีบก่อน
มีมในตำนานคือนี่เหรอนบ
ยังไงนะ
นี่น่ะเหรอนนภา
นภา
เอาจริงว่าตอนนี้พูดบทพวกนี้ไม่ค่อยออกเลย ชีวิตจริงไม่ค่อยขำเท่าไหร่
แกอย่าดราม่าได้ไหม
อ้าวเหรอ นี่พยายามเล่นตลกนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคน enjoy ค่ะ enjoy พี่เจนสวยมากขอบคุณครับ
มีคน มีคนถามว่าพี่เจนเคยทำผิวแทนใช่ไหมคะแล้วจะมีโอกาสกลับไปทำอีกไหม
โอ้ยเวลาพี่ไปทะเลพี่ชอบแทนประจำ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราแทนแล้วออกกำลังกายแล้วมันมี texture ของของความเป็นหุ่นเนาะ
อืม เป็นร่องเห็นร่อง
ใช่มันก็จะอะไรที่มันแบบเราเล่นมาเราก็จะรู้สึกว่าไม่เสียดายอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นคนชอบทำผิวแทนมาก แต่ก็หลุดไวมาก เพราะว่าเราไม่ใช่คนแบบผิวแทนได้อย่างนั้นมาแต่กำเนิด แต่อะไรที่แบบตากแดดความแทนอะไรเงี้ยก็จะแบบชอบทำแทนตลอดเวลา
คอมเมนต์บอกว่าเขินพี่เจนไม่ไหวหล่อเกิน
เกิดเออ
นี่ขนาดต่อผมนะ คือถ้าเอาผมออกเงี้ย
ขอกรรไกรหน่อยค่ะ
อ้าย นี่ผมจริงเนี่ยแค่นี้ นี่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 แค่นี้เลยค่ะ เออ ถ้าเกิดเอาออกขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยว dry shampoo ไม่เข้า
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขา
วันนี้เราต้องมี dry shampoo พี่เลยต่อมาให้ค่ะ
มีคนบอกว่าดีใจมากที่พี่เจนออกมาไลฟ์เพราะว่าทุกคนทีมพี่เจนค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ แต่จริงๆนะพี่อยากให้ทุกคนเป็นกลาง เพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องเพื่อนจริงๆอะไรเงี้ย คือถึงแม้มันจะดราม่าเบอร์ไหน เราก็จะรู้สึกว่าแบบ เพื่อนก็คือเพื่อน ความรักเพื่อนก็คือความรักเพื่อน เออ ก็เลยอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ไม่ต้องแบบ ต้องเลือกฝ่ายนี้ หรือว่าฉันจะอยู่ฝ่ายนี้ หรือว่าพี่เจนต้องการให้ใครมาอยู่กับพี่เจน พี่เจนเองก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้น พี่เจนต้องการให้ทุกคนแบบเป็นกลาง แล้วก็ ทุกคนก็มีปัญหาในชีวิตก็เลยรู้สึกว่า เราเป็นกำลังใจทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี ก็เหมือนเราส่งความรักให้กับทุกคนนะคะ วันนี้พี่เองพี่ก็รู้สึกว่า พี่ก็ยังรู้สึกรักเพื่อนเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบโกรธหรือว่าต้องเกลียดใคร เพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำก็คือทำเพื่อความถูกต้องเท่านั้นเองค่ะ
อืม
อืม เนาะ
เป็นกำลังใจเยอะแยะเลยค่ะ
ขอบคุณครับ พี่เจนโคตรสตรองพลังบวกใช่คือ พี่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราในฐานะพี่เจนแบบเป็นแม่คนแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะผ่านอะไรในชีวิตมาเยอะมาก พี่ก็เลยรู้สึกว่า ความรู้สึกพี่ต้องเป็นกลางให้กับทุกคนจริงๆ ยิ่งเรารักใครมาก เรายิ่งต้องแบ่งใจให้คนที่เขาแบบ เดือดร้อนแล้วมีความทุกข์จริงๆ คือถ้าพี่แบบอุ้ยรักจนแบบพี่แบบไม่ลืมตาหรือว่าแบบรักรักรักจนแบบตาบอดอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบ ไม่มีใคร happy เลย เพราะฉะนั้นวันนี้พี่พี่ต้องรู้สึกว่า พี่ต้องกระจายให้ทุกคน ได้รับความรู้สึกว่า พี่ให้ทุกคนเท่าๆกัน ให้พลังงานบวกเท่าๆกัน แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนเท่าๆกัน ประมาณนี้ก็ให้หลายๆอย่างเป็น ให้เวลาเป็นตัวตัดสินดีกว่า ว่าว่าอะไรที่ใช่แล้วก็อะไรที่ไม่ใช่ วันนี้พี่ถือว่าพี่ได้ทำหน้าที่ของพี่แล้ว แล้วก็ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งความรักให้กับทุกคนนะ อ่ะ
อ่ะ
ไม่เช็ด
ไม่อยู่ข้างในเหรอ
ทิชชู่เอาทิ้งไปค่ะ เอาผ้าเช็ดตัวมา
พี่จะอาบน้ำ
พี่จะไปอาบน้ำแล้วพี่ง่วง
พี่เจนเตรียมเก็บ
นี่เก็บอะไรผิดถูกหมดเลยเนี่ย งงไปหมดเลยชีวิต ตลกกันเนี่ย อันนี้นะคะเป็นครีมทาตัว